ไปให้ทุกคนพูดว่านุกเอาไป ไป อีกรอบหนึ่ง ผมพูดคำว่านุกให้ทุกคนพูดว่าไปผมพูดคำว่านุกให้ทุกคนพูดว่าไปนุก เอานุก นุกไปมาแล้ววะ
เมื่อไรเธอจะกลับมา เมื่อไรนะ ฉันจะได้เจอ รอคอยเพียงแต่เธอ กลับมาหา ฉันอีกสักที เธอก็รู้ดีเต็มอก ว่ามันเหงา สักเท่าไร เมื่อตอนเธอจากไป ใจจริงหนอ
และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน
ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดรุ่มร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ ถึงแดดรุ่มร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ตัวดงรักเกินกันเธอไม่รอว่าไอ้ตัวเท่านั้นเข้าใจว่าไอ้พอได้ เธอปล่อยเจ้าไปยังดูบอกเธอสตาร์ทรถเร็ว แฮม แฮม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 ที่สตาร์ทรถเร็วแฮมพวกนี้ ยืน เรื่องใจซ่อนมาสร้างน้ำใจตอนนี้เธอ
แชร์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 แวบแวบ
เด็ดแถว
มันก็ติด
เชเรเชเร เด็ดแถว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 
ดัดแถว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 แวบ
เดวจัดจัด
แชร์ดัดแชร์ แชร์เดว
จัดจัดจัด
แชร์ดัดแชร์แชร์เดว
ดำดำ
เดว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 แชร์เดวแวบ
ดำดำ ดำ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 
แชร์เดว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 แชร์แวบ
ดำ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 
แชร์เดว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 แชร์แชร์ แชร์เดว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 แชร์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 
ดำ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  เป๊ะมากสุดยอดเพื่อน
เห็นไหม มัน
มันอยู่
อยู่ดีมันก็ร้องได้เห็นไหม
ใช่มึงเก่งที่สุดเลยเก่งมาก
เออ
ดูหน้านะมึงเก่งจริงๆเลย ถามมาใจจังได้เลือกกันแล้วไปใช่เอ ลืมกันแล้วไปใช่เอ ตีแบทเฮา
เอา บ่เล่นให้มันจบก่อนจ้ะ เป็นหยังจังหน่อยต้องได้ไม้แบตสีอันนี้นะ
มันจะเป็นยากจะภาษาทำลองเพลงสิ เฮาที่ทดสอบตัว ว่าตัวตบเป็นบ่ตัวตบได้ไกลซ้ำไหน ทดสอบลูกตบกับลูกหยอดตัว มึงอย่าหันมาทางนี้หันไปทางพุ่น
โต๊ะไอแพดเราฮะ
หันไปทางพุ่น
เอาโต๊ะไปใส่เขาเตี่ย
มันจะมี ลูกตบ ลูกหยอด แล้วก็ลูก อันไอ้ป๊อปอันนี้ยังวะ แบ็คแฮนด์ ลูกตบลูกหยอดแบ็คแฮม
แบ็คแฮม
เยี่ยมเพื่อน
แบ็คแฮนด์
เยี่ยมมากนี่ก็ลองดูว่า
แบ็คแฮนด์ แบ็คแฮนด์โฟร์แฮนด์
จะขนาดไหนกันเชียว
ฮะ กับมาเทละลูกก็ดีกว่า โอ้ย ก็บอกมาเบิ่งไกลๆนี่เนี่ย
เอาลูกตบกันนะเพียน ลูกตบเมื่อกี้ตบได้ไกลมันไหน ตบไปพูน
ทุกครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอมันโคตรมีความหมายก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป พลังวิเศษของเธอก็คือหัวใจกับความรักที่มีให้กันในวันที่เจอปัญหาจะโถมเข้ามาจนท้อใจเธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้
อุ่นใจทุกทีที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ
โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้ เธอมันคงมีความหมายก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป ปัญหามากมายสักเท่าไรก็พร้อมสู้ฝ่าฟันในวันที่ลมพายุจะโถมเข้ามาจนท้อใจ เธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้ อุ่นใจทุกทีที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ
อย่าเพิ่งจบได้ไหมครับ เอาท่อนฮุกมาได้ไหมท่อนฮุกมาอยากให้ FC ร้องแล้วผมจะเปิดอันนี้ไปด้วยผมอยากรู้ว่าเขาเซอร์ไพรส์อะไรนุกกับไป
โอเค
ไปขึ้นให้เขาหน่อย
โอ้ที่รักพลังวิเศษ ของเธอ ก็คือหัวใจกับความรักที่มีให้กันในวันที่เจอปัญหาถาโถมเข้ามาจนท้อใจ โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอมันก็มีความหมายก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป ปัญหามากมายสักเท่าไรก็พร้อมสู้ฝ่าฟัน ในวันที่ลมพายุถาโถมเข้ามาจนท้อใจ เธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้ อุ่นใจทุกทีที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ
ขอแสดงความยินดีกับรางวัลภาพยนตร์ยอดนิยมแห่งปี เฟื่อนงานสุพรรณหงส์ครั้งที่ 31 นุกพูดเสมอนะครับว่าปายเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ เป็นตัวสุดท้ายที่มาเติมเต็มให้ภาพชีวิตนุกสมบูรณ์แบบ พี่ๆก็เชื่อว่าจิ๊กซอว์ของน้องปายก็จะสมบูรณ์แบบเช่นกัน
จิ๊กซอว์ จะมีส่วนประกอบเป็นชิ้นส่วนเล็กๆมากมายเราอาจจะเรียกมันว่าความใฝ่ฝันจนวันหนึ่งภาพ นี้ ต่อมาจนถึงสองส่วนสุดท้ายปรับเปลี่ยนหมุนหาล็อกเอาใหม่ ปรับเปลี่ยนหมุนหาล็อกที่จะเข้าหากันได้จนเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบ มีพี่ๆเป็นกรอบจิ๊กซอว์ที่แข็งแรงโอบล้อมจิ๊กซอว์ภาพนี้ ไว้ให้โดดเด่นเป็นที่น่าสนใจแก่สายตาสังคมภายนอกหรือแม้ใครจะมองว่าจิ๊กซอว์ภาพนี้ไม่สวยงามสีสันไม่สดใสไม่น่าดึงดูดใจแต่พวกเราทุกคนก็พร้อมที่จะประคับประคอง รักษาภาพจิ๊กซอว์นี้ไว้อย่างที่ดีที่สุด ยังท่านจบ จิ๊กซอว์2ชิ้นในวันนี้คือพลังรักจากพี่ FC ทั่วทุกมุมโลกพร้อมคะแนนโหวตอันล้นหลามเป็นสิ่งที่ยืนยันได้อีกครั้งว่าความรักของพวกเรายังคง อยู่เคียงข้างนุ๊กปายเสมอจากหัวใจพี่ๆ FC ทุกคน
ขอบคุณครับ
คือพลังวิเศษ ให้ฉัน ขอบคุณครับ ไปถ่ายรูปกันแล้ว
เอียงมาถึงที่นี่
กูเถียกว่ามึงมันเลยบ่หอด
สำหรับรางวัล สุวรรณหงส์ครั้งที่ 31 กับภาพยนตร์เฟื่อน ไปพูดไปแล้วตั้งแต่เฟนเฟสระยองว่า รางวัลนี้มันอาจจะไม่ใช่รางวัลของหนังที่มันดีที่สุดแต่มันคือรางวัลของแฟนคลับที่แข็งแรงที่สุดครับ ที่ผ่านมา ทุกคนทำให้เราเชื่อเสมอว่า กรอบจิ๊กซอว์ที่อยู่ข้างนอกปกป้องเรามาเสมอ ทุกคนเชื่อไหมว่า แต่ละคอมเมนต์ที่ไม่ว่าเพจไหนเอาไปลง จะมีพี่ๆแฟนคลับทุกคนไปคอมเมนต์อยู่ในนั้นเพราะว่าไปเชื่อเลยว่า พี่ไม่อยากให้เราไปอ่านคอมเมนต์อื่นนอกจากคอมเมนต์พี่ๆว่าไม่อยากให้คนมา ว่าเราในภายนอก มันคือสิ่งที่ไปสัมผัสได้ว่า โลกข้างนอกไม่รักเราไม่เป็นไรแต่แค่เรารักกันก็พอแล้วครับ มากกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว
โอ้โห แม่เบส โอ้ยแม่เบสเป็นคนสั่งช่อดอกไม้ให้บอกว่าขอเอาช่อที่มันดูน่ารักน่ารักนะครับแล้วทำไมได้ช่อสีชมพูมาขนาดนี้ โอ้ย
มึงให้แม่เบสสั่งให้เหรอ
ใช่ ไม่พี่เบสบอกว่า
จะมาน่ารักไหม ปั๊บสั่งสอบมาให้กูเคยโดนสั่งสอบน่ารักน่ารัก
ไม่แล้วคราวนี้
โอ้โหจะตายเลยเนี่ยต้องเอาช่อที่จะเท่กูว่า
ตอนที่ผมบอกว่าพี่เบสสั่งช่อที่มันน่ารักน่ารักถ้าน่ารักน่ารักก็ต้องวันพี่แล้วล่ะถูกไหม เธอมาช้ำมากี่ครั้ง ผ่านและครั้งมากี่หน อาจจะเป็นเธออีกสักคน มันก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่ อาจจะคิดทำอย่างนั้น อาจจะทิ้งกันก็คงต่างใจ เจ็บยังไงคงไม่ตายเพราะฉันคงอยู่ อีกนาน หากทำก็ไป เจ็บไม่ดีสักเท่าไร ใจเจ็บมาแล้วกี่ครั้งจะช้ำแค่ไหนไม่เห็นมันตายสักที ไม่ว่าเธอจะเจอไหม ตายก็ทนมาได้ทุกที ทุกที ใจมันแกร่งและพอจะรักอย่างนี้ฉันคงไม่ตาย